สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี้เดิมเป็นของรถ GE GK แล้วก็ Civic FD นะครับ แต่ผมได้ทำการมาติดตั้งบน City ZX นะครับ ซึ่งจริงๆจะสามารถใช้ได้ สาม รุ่นนะครับ City ศูนย์สาม City ZX แล้วก็ Jazz GD นะครับ ก็วัตถุประสงค์ของการรีวิวนะครับ มีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลย ผมเจอคำถามบ่อยมากว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของผมเนี่ยมีปุ่มเยอะสามารถใช้งานได้ทุกปุ่มจริงไหม และก็ใช้งาน เจ็ด Speed Mode ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวกันเป็นวิดีโอเลยนะครับ ก็พวงมาลัยนี้จะมีปุ่มทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สี่ แล้วก็ชุดที่ห้า จะเป็นอยู่อยู่ด้านหลังครับ จะเป็น Paddle Shift นะครับ ซึ่งเป็นพวงมาลัยที่มีปุ่มครบมากที่สุดแล้วนะครับ ปุ่มพวกนี้เป็นแบบ plug-in นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราซื้อพวงมาลัยมา มันจะบางบางพวงมาลัยบางชุดเนี่ยมันจะมีไม่ครบทุกปุ่มนะครับ บางชุดบางชุดก็จะมีครบซึ่งหายากนะครับ ที่มีครบทุกปุ่มนะครับ พวงนี้ผมได้ซื้อพวงมาลัยมาทั้งหมดทั้งสามชุดนะครับ มาประกอบถึงได้ครบแบบนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากชุดแรกเลยนะครับ ชุดแรกจะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็คือควบคุมเครื่องเสียง บวกลบ
ไทยแลนด์นิวส์ และทวิตเตอร์
ก็
แอทเรดิโอนิวส์พีอาร์ดี
ซี เอช บวกลบนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ
จบ
เป็นการเลื่อนสถานีขึ้นลงนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี เอฟ เอ็ม
นะครับ อันที่สองก็ควบคุมเสียงนะครับ ก็ไม่มีอะไร เร่งเสียงเบาเสียงนะครับ ปกติอ่าใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ ปุ่มที่สามเป็นปุ่มโหมด ก็คือก็จะเปลี่ยนจากโหมด เอฟ เอ็ม ไปเป็นอันนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เป็นบลูทูธนะครับ ฟังเพลงจากบลูทูธ อันนี้ก็คือเปิดวิดีโอนะครับ ก็จะสลับโหมดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะวนกลับมา เอฟ เอ็ม นะครับ โอเค ปุ่มชุดที่หนึ่งจบไปมาดูปุ่มชุดที่สองจะเป็นปุ่มบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฟังก์ชันบลูทูธแป๊บหนึ่งนะครับ
ยาคูมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส
ก็ มาต่อกันเลยนะครับ
ที่มี
หลังจากเปิดฟังก์ชันบลูทูธแล้วมือถือก็เชื่อมจะเชื่อมต่อกับ
รู้เรื่องยา
ตัวเครื่องเสียงนะครับ
ยาแก้ไอ
อ่ะมาเริ่มที่ปุ่มแรกปุ่ม Attention Mode นะครับ ปุ่ม Attention Mode เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการโทรนะครับ
ดาว
เพราะว่าถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเวลามีสายเข้ามา จะโทรศัพท์จะทำการปิดเสียงเพลงให้อัตโนมัตินะครับ แต่กรณีที่เราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเรามีโทรสายโทรเข้ามาเราต้องการเบาเสียงเครื่องเสียงนะครับ เรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องเสียงก็จะปิดเสียงไปเลย เนื่องจากว่า attention mode เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือเป็น mute mute mode นะครับ แล้วกดอีกอีกหนึ่งครั้งก็จะ กลับมาเปิดเสียงนะครับ หรือบางเครื่องเสียงจะเป็น attention mode ต่างจาก mute mode ยังไง attention mode ระบบจะเบาเสียงลงไปที่ประมาณเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์จากเต็มร้อยนะครับ ก็คือจะไม่ไม่ปิดเสียงไปเลย ก็จะเบาเพื่อไม่ให้รบกวนการคุยโทรศัพท์ หรือว่าการที่เราจะคุยกัน ในรถก็ได้นะครับ ปุ่มปุ่มนี้เป็น attention mode นะครับเผื่อใครไม่ทราบ อ่ะมาต่อไปก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ย้อนกลับไปที่เมนูหลัก นะครับ ก็เป็นปุ่มย้อนกลับบน Android นั่นเอง หรือถ้าเป็นเครื่องเสียงไม่ใช่ Android ก็ถ้าเครื่องเสียงรองรับตัวนี้ก็จะเป็นการย้อนย้อนย้อนเมนูเข้าไป ออกไปที่ Home เหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อมาตรงนี้จะเป็น ปุ่ม ยกหูกรณีที่เราจะโทรออกเรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง นะครับ เครื่องเสียงจะเข้าสู่โหมด Dial นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการโทรผ่านระบบบลูทูธ หรือกรณีที่มีสายเข้ามา แล้วเรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง จะเป็นการรับสายนั่นเองนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มวางสายนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ชุดที่สองผ่านไปมา ชุดที่สาม นะครับ ชุดที่สามเดิมนี้ ปุ่มนี้มันจะเป็นฟังก์ชัน การควบคุม จี พี เอส ผ่านกล่อง จี พี เอส ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ กรณีรถที่เป็นรุ่นท็อปมีกล่อง จี พี เอส ก็จะใช้ชุดนี้ควบคุม จี พี เอส นะครับ เท่าที่ผมทราบมา หรือ อถ้าเป็นจอมัลติฟังก์ชันก็จะอาจจะกด info info ได้นะครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆจะสามารถดูความเร็วดูอะไรได้จากปุ่มนี้นะ แต่เบื้องต้นผมผมเช็คมาว่าเป็นควบคุม จี พี เอส นะครับ ซึ่งตรงนี้ รถเรารถของผมไม่มีระบบ จี พี เอส แต่เป็น จี พี เอส ผ่านเครื่องเสียงนะครับ ไม่ได้มีกล่องมาจากโรงงานนะครับ ถ้าผมกดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง ผมก็จะให้มันเข้าโหมด จี พี เอส นะครับ ซึ่งสามารถ map ได้ว่าจะใช้ จี พี เอส เป็นแอป อันนี้ผมใช้ใช้แอป iGo นะครับ หรือจะ map เป็น Google Map ก็ได้นะครับ พอเรากดหนึ่งครั้ง มันก็จะเข้า จี พี เอส โหมดนั่นเอง นะครับ ก็จะเข้าระบบนำทางอัตโนมัติประมาณนี้นะครับ ปุ่มนี้ ผมใช้ในการปิดหน้าจอนะครับ กรณีที่เราเปิดเพลงแล้วขับรถตอนกลางคืนนะครับ แสงสว่างจากหน้าจอจะรบกวนการขับรถก็กดหนึ่งหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเป็นการปิดหน้าจอ แต่เพลงยังคงเปิดอยู่นะครับ ส่วนปุ่มนี้ผมใช้ปิดเครื่องเสียงเลย กรณีที่เราไม่ต้องการฟังเพลงแล้ว นะครับ เราก็กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งก็จะการเป็นเป็นการปิดเครื่องปิดเครื่องเสียงไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเซตค่านะครับ สามารถไปใช้กับอะไรก็ได้นะฮะ อ่ะมาถึงเจ็ด Speed Mode นะครับ ที่มีคำถาม รถผมใช้ติดตั้งพวงมาลัยรุ่นนี้ยังใช้เจ็ด Speed Mode ได้หรือเปล่าก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ผมจะใช้โดยปกติ ผมจะใช้ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม Cruise Control แต่รถ ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น City ศูนย์สาม อ่าหรือ ZX หรือ Jazz GD จะไม่มีระบบ Cruise Control นะครับ ก็มาใช้เป็น เจ็ด Speed Mode แทนนะครับ เดิมผมจะใช้ปุ่ม Cruise เนี่ยเป็นปุ่มเข้าสู่ เจ็ด Speed Mode นะครับ แต่ทีนี้ผมเอาไปใช้อย่างอื่นแล้ว ผมก็เลยย้ายมาที่ปุ่มนี้ครับ ได้เหมือนกัน ก็มาดูเลย อ่าต้องเราต้องเข้าเกียร์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะ test ไม่ได้ อ่า อันนี้สมมติว่าผมขับรถอยู่นะครับ เกียร์ปกติเป็นเกียร์ D นะครับ จะเข้า เจ็ด Speed Mode ก็คือกดตรงนี้หนึ่งครั้ง จะเห็นว่ามันจะขึ้นตัวเลขหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นนั่นคือรถได้เข้าสู่ เจ็ด Speed Mode แล้ว แล้วต้องการ อ่าบวกลบเกียร์ทำยังไงก็ใช้ตัว cruise บวกกับ cruise ลบนะครับ ก็คือ สอง ปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น cruise บวก ตัวนี้เป็น cruise ลบนะครับ ถ้าผมกดหนึ่งครั้ง cruise บวกนะครับ มันก็จะกลายเป็นเกียร์สองนะครับ แล้วสัญลักษณ์ตัว M จะขึ้นมา นั่นคือเราเข้าสู่ เจ็ด Speed Mode แบบกดบวกลบได้นะครับ บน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 พวงมาลัยเห็นว่าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ผมกดลบหนึ่งครั้งก็จะเข้าเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เนื่องจากรถจอดอยู่เราจะเข้าได้แค่สองเกียร์นะครับ และต้องการออกจากเจ็ด Speed Mode ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ เดิมรถเราจะเข้าเจ็ด Speed Mode ก็คือกดหนึ่งครั้ง กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการยกเลิกนะครับ ก็ดูตรงนี้นะคืออันนี้ก็จะเป็นการยกเลิก เจ็ด Speed Mode ก็คือมาใช้งานโหมดปกติ กดหนึ่งครั้งจะเข้าเป็นเป็นการเข้า เจ็ด Speed Mode นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการออกจาก เจ็ด Speed Mode อ่านอกจาก เจ็ด Speed Mode แล้วเอ่อปุ่มตัวนี้ในการบวกลบเกียร์นะครับ ยังมีของแถมมาอีกก็คือ Paddle Shift นั่นเอง ซึ่งตัวพวงมาลัยเดิมเราจะไม่มี Paddle Shift นะครับ จะมีแค่บวกลบนะครับ อยู่บนพวงมาลัยอ่าอันนี้เป็น Paddle Shift บวกนะครับ ผมตบหนึ่งครั้ง เห็นว่าเกียร์จะเป็นเปลี่ยนเป็นเกียร์สองนะครับ ตบลบหนึ่งครั้ง ก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ารถขับอยู่เราสามารถตบได้ทั้งหกเกียร์เจ็ดเกียร์นะครับเจ็ดเกียร์ของเราจะเป็นเจ็ด เจ็ด speed เจ็ดเกียร์นะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วรถนั่นเอง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็น กลับมาใช้โหมดปกติ คือจะเห็นว่านอกจากจะใช้เจ็ด speed mode แบบเดิมแล้ว เรายังสามารถใช้ปุ่ม Paddle Shift ได้ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่างที่บอกวัตถุประสงค์ของการถ่ายวิดีโอครั้งนี้ จะมี สอง วัตถุประสงค์นะครับ ก็คืออต้องการรีวิว เพราะผมมีคำถามบ่อยมาก ว่าใช้ปุ่มได้เหมือนเดิมหรือเปล่า อันอันที่สองก็คือว่าผมมีพวงมาลัยแบบนี้อีกชุดหนึ่งใครสนใจ เดี๋ยวติดตามได้ในห้องซื้อของนะครับ ห้องซื้อขาย เดี๋ยวผมจะรีวิวพวงมาลัยตัวอื่นให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาปักอยู่บนรถนะครับ ก็คือรีวิวแบบว่าพวงมาลัยลอยๆอยู่นั่นเองนะครับ ก็ขอจบรายงานเอ่อจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ